สวัสดีครับ จะมีสักกี่คนนะครับที่รู้ว่าขี้หูของเรา กลิ่นตัวของเรา มันอาจจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมชนิดที่มันดื้อยาเคมีบำบัด มันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนั้น วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ รวมทั้งเหมือนเดิมครับ ผมจะทิ้งลิงก์งานเขียนที่ผมไปนำมาอ้างอิงไว้ให้ทุกท่านสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของกลิ่นตัวของเราเนี่ยมันมีเหตุผลที่มันมีขึ้นมาได้หลากหลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือพันธุกรรมของเรา ซึ่งวันนี้ผมจะได้ลงลึกในเรื่องนี้นะครับ อย่างที่สองคืออาหารการกิน ใครที่กินอาหารรสจัดนะครับ พวกเครื่องเทศ พวกหอม พวกกระเทียมเนี่ยก็จะมีกลิ่นตัวพิเศษออกมา รวมทั้งบางคนกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีกลิ่นตัวที่แรงขึ้นนะครับ เช่น คนที่เล่นกล้ามนะครับ ที่ได้ใช้สเตียรอยด์ก็จะมีกลิ่นตัวประเภทหนึ่งนะครับ บางคนแม้ไม่ได้เล่นกล้ามนะครับ แต่ไปฟังคนที่พูดเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชะลอวัย แล้วก็ได้กินอาหารเสริมตัวหนึ่ง ชื่อว่า ดี เอช อี เอ เอส นะครับ เป็นสเตียรอยด์ตัวหนึ่ง ชื่อว่าชื่อเต็มของมันคือ Dehydroepiandrosterone Sulfate นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีกลิ่นตัวที่แรงขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนี้มันยังขึ้นอยู่กับโรคประจำตัวของเราแล้วก็อายุด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราเกิดกลิ่นตัวขึ้นมา แล้วพันธุกรรมอะไรล่ะ พันธุกรรมมันมีอยู่ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยคือเรื่องของตัวที่เราเรียกว่า เอช แอล เอ หรือ Human Leukocyte Antigen มันมีอีกคำเรียกหนึ่งก็คือ เอ็ม เอช ซี Major Histocompatibility Complex สองตัวนี้คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ ตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ใครติดตามผมมาตั้งแต่ต้นของโควิดเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับ เพราะมันเป็นตัวที่กำหนดความแข็งแรงของภูมิต้านทานของเรานะครับ มันเป็นยีนซึ่งอยู่บนโครโมโซมคู่ที่หกนะครับ แล้วคนเราเวลาที่เราต้องการมีลูกหลานเนี่ย เราต้องการภูมิต้านทานที่แข็งแรงที่สุดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัว เอ็ม เอช ซี เนี่ยมันจะทำให้เราหลั่งสารบางอย่างออกมาที่ทำให้ตัวเราเนี่ยมีกลิ่นนะครับ แล้วคู่แต่งงานทั้งหลายมักจะชอบคนที่กลิ่นไม่เหมือนกับตัวเอง นั่นก็คือมี เอช แอล เอ ที่ไม่เหมือนกับของตัวเองนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้สองฝ่ายแต่งงานกันมี เอช แอล เอ ที่แตกต่างกัน ลูกที่คลอดออกมาเนี่ยจะมี เอช แอล เอ ผสมระหว่างพ่อและแม่ ซึ่งจะเอาความเด่นเรื่องของภูมิต้านทานมารวมกันทำให้ลูกมีความแข็งแรงทางภูมิต้านทานสูงที่สุดนะครับ ดังนั้นบางทีเราเห็นคนคนหนึ่งแล้วเราชอบเราถูกใจเขา มันอาจจะเพราะว่าคุณมี เอช แอล เอ ที่ไม่เหมือนกันกับเขาก็ได้นะครับ มาตัวที่สอง ตัวนี้แหละครับที่ผมอยากจะพูดนะครับ มันคือยีนตัวหนึ่งชื่อว่า เอ บี ซี ซี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ชื่อมันประหลาดมากนะครับ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ เอ ที พี Binding Cassette Transporter Protein นะครับ Subfamily Member สิบเอ็ด ยาวมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันมีการกลายพันธุ์ เพียงตำแหน่งเดียวนะครับ เอ บี ซี ซี สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็น ยีนตัวหนึ่ง แล้วเวลายีนเนี่ยมันทำหน้าที่มันต้องแปลผลให้กลายไปเป็นโปรตีนก่อนนะครับ ยีนมันอยู่ในนิวเคลียสนะครับ แล้วมันต้องมีการแปลผลแปลงเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ออกมาที่ข้างนอกของนิวเคลียส แล้วก็มีการอ่าน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตัวนี้ผลิตโปรตีนตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วโปรตีนตัวนี้เนี่ยมันจะมีตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงกรดอะมิโนในโปรตีนตัวนี้ตัวเดียวเลย จากไกลซีนไปเป็นอาร์จินีนนะครับ มันจะสร้างโปรตีนอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะครับ ถามว่าไอ้ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับกลิ่นตัวด้วย เกี่ยวมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าท่านเป็น โปรตีน เอ บี ซี ซี สิบเอ็ด ชนิดที่มีไกลซีนเป็นส่วนประกอบหลักเนี่ยนะครับในตำแหน่ง ห้าสามแปด ท่านจะเป็นคนที่มีขี้หูเปียก มีกลิ่นตัวแรง นะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคนพวกนี้ เมื่อกี้ข้อเสียแล้ว มีข้อดีบ้างมีนะฮะ คือเวลาที่ตั้งครรภ์แล้วมีลูกเนี่ย มันจะมีน้ำนมน้ำเหลืองที่เราเรียกว่าโคโลสตรุม ซึ่งประกอบไปด้วย พวกภูมิต้านทานต่างๆที่สูงมากๆ มีสารอาหารที่สูงมากๆ ออกมาในช่วง เจ็ด วันแรกนะครับ คนพวกนี้จะมีโคเลสเตอรอลสูง แต่ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่มีอาร์จินินนะครับ อยู่ในยีนตัวนี้นะครับ เวลามันแปลงมาเป็นโปรตีนเป็นอาร์จินีน นะครับ สิ่งที่ท่านจะเป็นก็คือขี้หูท่านจะแห้ง นะครับ อ่า ขี้หูแห้ง ไม่ค่อยมีเหงื่อเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีกลิ่นตัว แต่น้ำนมน้ำเหลืองท่านก็จะไม่ค่อยมีเช่นกันนะครับ น่า นี่แหละ แล้วทีนี้ ขอเล่าต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า เออ บางคนเนี่ยคงจะสงสัยตรงนี้ว่า เฮ้ย ทำไมบางคนมันไม่มีกลิ่นตัวเลย ไม่เห็นต้องใช้ เอ่อ deodorant น้ำยาปรับกลิ่นกายไม่ให้มันมีกลิ่นกาย ไม่ให้ ไม่ต้องใช้น้ำยาระงับกลิ่นกายเลยสักนิดเดียวนะครับ ก็มีนะครับ แล้วคนพวกนี้เนี่ยเขาเจอว่าส่วนใหญ่เป็นคนเอเชียนะ เช่นญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยมีกลิ่นตัวนะครับ แต่แน่นอนคงมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วคนไทยล่ะ คนไทยเนี่ย จะมีคนอยู่สักประมาณสองในสามนะครับที่เป็นชนิดที่ไม่ค่อยมีกลิ่นตัว ท่านจะสังเกตได้ยังไงว่าท่านมียีนตัวนี้อยู่ในร่างกายที่มันเป็นชนิดแบบอาร์จินีนสองตัวอยู่ด้วยกัน ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าขี้หูของท่านแคะออกมาแล้วมันไม่เปียกมันเป็นมันเป็นแห้งๆพวกนั้นนะก็ท่านมียีนตัวนี้ชนิดที่มันเป็นอาร์จินีนสองตัวนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เรียนแพทย์มานะฮะยีนตัวนี้มันมีสองอลีลนะครับ อันนึงจากพ่ออันนึงจากแม่นะครับ ถ้ามันเป็นยีนเด่นก็คือจะเป็นตัว G คือเป็นไกลซีนไกลซีนจะเป็นตัวเด่นนะ ดังนั้นถ้ามีไกลซีนสองตัวแน่นอนว่าเป็นคนมีกลิ่นตัวขี้หูเปียกนะครับ แล้วก็มีคอเลสเตอรอลเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็น A กับ A ทั้งสองตัวก็จะเป็นตรงกันข้าม แต่ถ้าท่านเป็น G กับ A เนื่องจาก G มันเป็นยีนเด่น A มันไม่ใช่เด่นนะครับ เจอกันท่านก็จะมีปัญหาออกมาก็คือท่านก็มีกลิ่นตัวนั่นแหละนะครับ มีคอเลสเตอรอลแล้วก็มีขี้หูที่เปียกนะฮะ แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ย มันไปมีความสัมพันธ์กับมะเร็งเต้านมได้ยังไง เออ เริ่มแปลกใจละนะครับ คืออย่างนี้ครับ มันมีการศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอาคนที่เป็นมะเร็งเต้านมมา สองร้อย กว่าคน เทียบกับคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมนะครับ มา สองร้อย กว่าคนเหมือนกัน แล้วก็มาตรวจไอ้ยีนตัวนี้นี่แหละว่ามันเจออะไรบ้าง เขาไปเจอว่าคนที่มีมะเร็งเต้านมอยู่นะ มันมี ตัว ชนิดที่มันกลายพันธุ์ไปเป็นแบบไกลซีนเยอะกว่า อ่า เยอะกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วเวลาที่มันมีการกลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ยาบางอย่างที่เป็นเคมีบำบัดไม่ได้ผล ยาเหล่านั้นเช่น ฟลูโรยูราซิลนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ตัวเอราซีหรือไซตาราบีน สองตัวนี้มันจะไม่ค่อยได้ผล แต่ก็อาจจะมียาตัวอื่นนะครับ ที่มันอาจจะไม่ได้ผลเช่นกันนะฮะ ทำไมมันถึงเป็นมะเร็งเต้านมได้ อ่าเราต้องต้องบอกก่อน อันนี้เป็นการทดลองที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาไม่เจอว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมในคนยุโรป ทำการทดลองในญี่ปุ่นเจอ แต่ในยุโรปไม่เจอ ดังนั้นตรงนี้คงจะต้องดูเป็นรายๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่มีการศึกษาในประเทศไทยนะฮะ ดังนั้นเราจึงบอกไม่ได้ว่า เอ๊ะ ถ้าท่านมีขี้หูที่มันเปียกแล้วเนี่ย ท่านจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่ขี้หูไม่เปียกหรือเปล่า ตรงนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ อ่า ในคนไทยยังไม่ได้มีการศึกษานะครับ ต้องย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ละคนที่มาจากชาติพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันอาจจะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันไปก็ได้นะครับ และสาเหตุที่ ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งเต้านม ก็มีการอธิบายไว้อย่างนี้ครับ ผมต้องขอเริ่มจากการที่ เรื่องของเหงื่อก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปเรื่องของเต้านมนะครับ เหงื่อคนเราเนี่ยต่อมเหงื่อมันมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ eccrine sweat gland นะครับ อันนี้คือจะเป็นเหงื่อที่เรามีมาตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่เกิดมันก็มีแล้ว จะเป็นเหงื่อที่มันมีความเหลวใสนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวไม่หนืดนะครับ อันที่สอง apocrine sweat gland อันนี้แหละครับ ที่มันจะมีความเหนียวหนืดเหม็นนะครับ มันจะเป็นต่อมที่เจริญเติบโตมาตอนช่วงที่เราเป็นวัยรุ่น แล้วก็จะอยู่ตามรักแร้นะครับ ขาหนีบนะครับ ตรงบริเวณก้นของเรานะครับ แล้วก็ตรงหัวนมกับตรงบริเวณสะดือของเรา มันจะอยู่ในบริเวณนี้นะฮะ อันที่ สาม คือ sebaceous gland คือจะเป็นต่อมไขมันนะฮะสามอย่างนี้ก็คือเป็น sweat gland ตัวที่ยีน เอ บี ซี ซี สิบเอ็ด มีผลมากที่สุดก็คือตรง apocrine gland นั่นเองนะครับ แล้ว apocrine gland ตัวนี้เนี่ย เวลาคนที่มี apocrine gland เยอะๆ มันจะมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่า mastopathy นะครับ ก็คือเต้านมอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่าแต่ส่วนว่ามันเกี่ยวข้องจริงหรือไม่อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่งในปัจจุบันนี้มันยังไม่สามารถฟันธงไปได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับภาวะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็น่าศึกษาอยู่เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ ไอ้ apocrine gland เนี่ยนะครับ ตอนนี้พอเรารู้ว่าเอ๊ะถ้ามันเจริญเติบโตเยอะๆนะครับ มันก็อาจจะเป็นภาวะนี้ได้ คนที่มี เอ บี ซี ซี สิบเอ็ด นะครับ เอ บี ซี ซี หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เป็นแบบ จี จี ซึ่งมันมีเยอะกว่าในสังคมนะ สังคมของถ้าเป็นพวกอเมริกา พวกแอฟริกาอะไรพวกเนี้ยนะครับแอฟริกันอเมริกันพวกเนี้ยจะเป็นแบบ G เป็นหลักนะครับ ก็คือแบบมีกลิ่น แต่ถ้าเป็นเอเชีย East Asia พวกเนี้ยจะเป็นแบบ A เป็นหลักคือไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ แต่แน่นอนมันต้องมีผสมกันอยู่แล้วนะครับ เราจะแยกได้ไงเราก็ดูขี้หูของเราแล้วกันเปียกมันแห้งแค่นั้นเอง ถ้ามันแห้งอ่ะเป็นแบบ A ถ้าเป็นแบบเปียกอ่ะเป็นแบบ G เยอะกว่านะครับ ทีนี้ ก็ต้องมาเข้าใจนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นแบบ G มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคือมันจะทำให้ปริมาณของ apocrine gland ของเราเยอะขึ้น มันเจริญเติบโตมากขึ้น อาจจะต่อมใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการสร้าง สารอันหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า volatile organic compound หรือ วี โอ ซี เยอะขึ้นนะครับ ไอตัวเนี้ยมันก็จะออกมากับไอตัวเหงื่อเหนียวเหนียวของ apocrine ของเราออกมานี่แหละ ตัวเนี้ยที่จะทำให้เรามีกลิ่นตัวได้ครับ นะแล้วไอ้ วี โอ ซี ตัวเนี้ยก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเจ็บป่วยของเราอาหารที่กินนะครับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะมีกลิ่นตัวได้นะทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะต้องเคยประสบเหตุนี้แน่ๆเลยบางคนกลิ่นเต่าเหม็นมาก ทำไมมันเหม็นมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ขั้นตอนการเกิดกลิ่นเต่ามันเหม็นได้เนี่ยคือข้อแรกเราต้องมีเหงื่อออกมาก่อนตรงบริเวณรักแร้นะครับมีเหงื่อออกมาแล้วไม่พอเหงื่อจะต้องมีส่วนผสมของไอ้พวกนี้นี่แหละ volatile organic compound ซึ่งมันมักมักจะประกอบไปด้วยกรดไขมันนะครับ fatty acid ชนิดต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกอื่นๆมีฮอร์โมนสเตียรอยด์ออกมาด้วยนะครับ อ่ามันจะออกมามากก็ในคนที่มี เอ บี ซี สี่สิบเอ็ด เป็นแบบ G นี่เองพอออกมาเยอะปุ๊บ ตัวมันเองอาจจะไม่ได้กลิ่นเหม็นมากเท่าไหร่มันก็มีกลิ่นบ้างแต่มันเหม็นเพราะว่าแบคทีเรียที่อยู่บริเวณนั้นนั่นเองแบคทีเรียมันเจอไอ้ของพวกนี้ปุ๊บมันก็เอาไปย่อยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสารที่มันมีกลิ่นนะครับ ยกตัวอย่างชื่อแบคทีเรียนะครับ เช่น Corynebacterium caecum นะครับ Staphylococcus hominis Staphylococcus hemolyticus พวกนี้เป็นต้นนะครับ มันก็ไปย่อยไอสารพวกนี้แล้วปล่อยทำให้มันมีกลิ่นออกมานะนี่คือกลไกการเกิดเหงื่อที่มีกลิ่นนะครับ ซึ่งมันย้อนมาจากยีนที่เปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งยีนเดียวเลยทำให้เราเป็นคนที่มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นได้เลยนะครับ พันธุกรรมของเราเนี่ยมันสุดยอดขนาดนี้นี่แหละ แบบนิดเดียวสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยเราเราจะเป็นคนออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาถึงคำถามแล้วว่าเออถ้าเราเป็นคนที่มีขี้หูอย่างนี้แล้วเรามีกลิ่นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงดี ให้มันกลิ่นหายไปนะครับ หรือว่าอย่างน้อยก็กลิ่นดีขึ้นนะฮะก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ภาวะรักแร้เหม็นนะครับ หรือเต่าเหม็นเนี่ยมันมีชื่อด้วยนะ ชื่อว่า axillary osmidrosis นะ axillary osmidrosis มันเป็นโรคเลย แล้วที่ประหลาดอย่างหนึ่งก็คือเออเมืองไทยเนี่ยก็คิดว่าเออมันคงเป็นเรื่องธรรมดานะเราก็ไปซื้อ deodorant stick มาทา ถ้าชาวบ้านหน่อยก็สารส้มทาก็ดีขึ้นนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันถือเป็นโรคโรคหนึ่ง ซึ่งประกันสังคมของเขาระบบประกันสุขภาพของเขาเนี่ยรับรองการรักษา เออมันรักษาได้ด้วยอ่ะนะครับ คนพวกนี้เขาก็จะแบบมีเหงื่อที่รักแร้เยอะนะครับทำให้เสื้อของเขามันเปื้อนด้วยเพราะไอ้พวกนี้มันออกมาเป็นไขมันเป็นน้ำมันนะเหงื่อมันจะเหนียวเหนียวมันก็เลยทำให้อ่ะเสื้อเปื้อนนะมีสีที่ซักไม่ค่อยออก กลิ่นก็เหม็นนะครับ เหงื่อก็เยอะนะครับเขาก็เลยอาจจะทำให้เขาไม่มั่นใจ คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพวกที่เกรงใจคน แล้วก็ถ้ามีอย่างนี้ออกมาเนี่ยเขาก็จะรับไม่ได้กัน เขาก็อาจจะมีการรักษาเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าถ้าเราเป็นประเภทนี้อ่ะเราว่าเรามีขี้หูเปียกแล้ว แล้วเรามีรักแร้เหม็นด้วย เราจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นถ้าเรามีเหงื่อเยอะมันต้องแก้ไขตรงเหงื่อก่อนนะครับ การที่เราใช้พวก deodorant ต่างๆ เช่นที่มันมีอลูมิเนียมเป็นส่วนประกอบเนี่ยก็จะทำให้เราเหงื่อลดลงก็จะช่วยลดความเหม็นของเราไปได้นะครับ อันที่สองอาหารที่มันมีกลิ่นแรงๆ เครื่องเทศต่างๆ หอมกระเทียมนะครับ พวกนี้ก็อาจจะต้องเพลาๆลงหน่อย หรือถ้าเป็นคนอินเดียก็อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าอาหารของเขาประกอบไปด้วยเครื่องเทศหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้เขามีกลิ่นเฉพาะตัว ซึ่งหลายคนก็คงจะรู้กันดีว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของอาหาร อันที่สามก็เป็นเรื่องของขนรักแร้ คุณรู้ไหมว่าขนรักแร้มันทำให้เรากระจายกลิ่นไปได้ไกล เออ เหมือนคุณเคยซื้อ diffuser มาใช้ไหมครับ diffuser ชนิดที่มันมีขวดแล้วมันมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ข้างใน แล้วมันต้องมีก้านแท่งไม้เหมือนตะทูบเนี่ยใส่ใส่เข้าไปในนั้น ยิ่งคุณใส่เข้าไปหลายก้านเท่าไหร่ มันยิ่งกระจายกลิ่นไปได้ไกลเท่านั้น ไอ้ขนรักแร้เราก็เปรียบเสมือนไอ้ก้านก้านพวกนั้นแหละครับ คุณยิ่งมีหลายอันเท่าไหร่เนี่ย กลิ่นมันยิ่งกระจายไปไกลเท่านั้น แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณไป เอาขนรักแร้ออก กลิ่นมันก็จะหายไปเยอะเหมือนกัน กลิ่นมันก็จะกระจายตัวได้ลดลงนะครับ อันนี้อันที่สามนะ เอารักแร้ขนรักแร้ออกอาจจะแบบโกนออกเลเซอร์ออกอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะช่วยเรื่องกลิ่นตัวได้เหมือนกัน อันที่สี่ เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามันมีกรดไขมันพวกนี้ออกมา มีฮอร์โมนต่างๆออกมาแล้ว แบคทีเรียบริเวณนั้นมันเอาไปแปลงให้มันกลายไปเป็นสิ่งที่มีกลิ่น ถ้าคุณใช้อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แบคทีเรียมันตายล่ะ อ่า ใช่ไหมครับ เช่นอะไรบ้าง ก็มีสบู่พวกสบู่ฆ่าเชื้อต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ถ้าใครไม่มี รู้อะไรไหมครับว่าเบต้าดีนของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะฆ่ามันได้เหมือนกันนะ เบต้าดีนที่เรามาทำแผลนี่แหละครับ นะ คุณก็สามารถที่จะเอามาแล้วก็ทาไปที่รักแร้เฉยๆเลย แค่นั้นเลยวันละครั้งนะ แล้วก็อาบน้ำทิ้ง แค่นั้นก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้หรอกเบต้าดีนมันสีมันน้ำตาลเดี๋ยวฉันเกิดเหงื่อออกมาแล้วมันเปื้อนเสื้อมันดวงดวงอย่างนั้นก็ไม่ได้สินะครับ ท่านก็ทามันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ล้างออกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ หรือบางคนอาจจะไปใช้นี่ครับ ยาทาสิว เบนโซอิลเพอร์ออกไซด์หรือเบนแซกนะครับ เคยใช้ไหมเวลาที่มีสิวอักเสบเราไปแต้มแต้มคุณก็เอาเนี่ยแหละไปแต้มรักแร้ได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าต้องล้างออกเสมอนะครับ คุณแต้มไว้สักประมาณ สิบ นาที ห้า นาที สิบ นาทีก็ต้องล้างออก ไม่ฉะนั้นเนี่ยจะมีการระคายเคืองได้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้เชื้อโรคบริเวณนั้นน่ะมันหายไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าสุดๆแล้วเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่หาย แล้วเหงื่อมันมหาศาลมากมายเลยเนี่ยจริงๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องไปหาหมอผิวหนังให้เขาทำการ ฉีดเพื่อให้ต่อมเหงื่อมันไม่ค่อยทำงานก็มีนะครับ แต่ถ้าสุดๆแล้วเนี่ยแน่นอน เอ่ออาจจะมีบางคนเคยได้ยินการผ่าตัดอันหนึ่ง นั่นจะเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้องนะครับ หรือใช้กล้องที่เราเรียกว่า endoscopy นะครับ เราจะเป็นการผ่าตัดที่เรียกว่า endoscopic thoracic sympathectomy นะครับ คือเป็นการตัดระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าระบบประสาท sympathetic มันจะทำให้บริเวณรักแร้ของเราไม่มีเหงื่อ แต่แน่นอนมันเป็นการผ่าตัดมันก็มีความเสี่ยง แล้วมันก็มีโอกาสที่จะไปทำให้เส้นประสาทข้างเคียงเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่ทำยกเว้นว่ามันสุดๆจริงๆ เราทำมาทุกวิถีทางแล้วมันก็ไม่หายก็อาจจะต้องไปทำวิธีนั้นกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ที่เล่ามาเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ทุกคนรู้ว่าไอ้การที่เรามีขี้หูเปียก มีกลิ่นตัวมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเฮ้ยอยู่ๆใครจะมีก็ได้นะมันเป็นเรื่องที่กำหนดมาโดยพันธุกรรมของเราเลยนี่แหละนะฮะพันธุกรรมของเราล้วนๆเลยไอ้ยีนตัวเนี้ย เอ บี ซี ซี สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า เฮ้ยมันทำให้ มะเร็งบางอย่างเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยมีโอกาสดื้อยา นะครับ ดื้อยาฟลูโรยูเรซิล ดื้อยาไซทาราบีนได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ เอ บี ซี สี่สิบเอ็ด มันมีอีกชื่อหนึ่ง อีกชื่อหนึ่งของมันก็คือ เอ็ม อาร์ พี แปด นะครับ Multi-Drug Resistant Related Protein แปด เพราะว่ามันเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับการดันไอเคมีบำบัดนี้ออกไปจากเซลล์นะครับ คุณลองคิดดูถ้าเซลล์มะเร็งเต้านมของคุณเนี่ย มันดันมีไอยีนตัวเนี้ยอยู่เป็นยีนที่แบบดันทุกอย่างออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ คือเป็นไง คุณได้ยาเคมีบำบัดแทนที่มันจะเข้าไปในเซลล์แล้วก็ไปทำลายเซลล์มะเร็งทิ้ง ไม่ครับ เซลล์มะเร็งมันจับแล้วโยนทิ้งไปข้างนอกเลย ก็ทำให้เซลล์มะเร็งของคุณดื้อยานั่นเอง มันจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า เอ็ม อาร์ พี แปด นั่นเองนะครับ อ่า วันนี้เราได้คุยกันตั้งแต่เรื่องของขี้หู เรื่องของกลิ่นตัว วิธีในการรักษานะครับ รวมทั้งมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมในชนชาติบางชนชาติเช่นญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับ อ่า ดังนั้นเราก็ทราบนะครับ มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ทำให้เราได้เรียนรู้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราจะได้รู้ว่ากลิ่นตัวของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ คนเรามีกลิ่นตัวเหมือนมีฟีโรโมนอยู่ในตัวอยู่แล้ว การที่เราไปชอบคนคนหนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าอีกเซตหนึ่งของยีนคือเซตของ เอช แอล เอ นะครับ Human Leukocyte Antigen ซึ่งจะแตกต่างไปจากคนที่เราชอบ เพราะว่าเราต้องการให้ลูกของเราออกมาแล้วมีภูมิต้านทานที่ดีที่สุดนะครับ จึงมีการแต่งงานกับคนที่ลักษณะไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้ามาอยู่ในแวดวงการปลูกถ่ายอวัยวะของผมเนี่ย ผมก็จะไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้ เหตุผลเพราะว่าเวลาที่มันมีความหลากหลายของ เอช แอล เอ มากๆเนี่ย มันหาคนที่อวัยวะเข้ากับคนที่ต้องการเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เช่นปลูกถ่ายไขกระดูกปลูกถ่ายไตเนี่ย กว่าจะหาคนที่เข้ากันได้เนี่ยแทบไม่มี ถ้าจะหาได้ก็จะต้องเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละครับนะ โอเค วันนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ